สวัสดีค่ะ พบกับมานะคะ วันนี้นะคะมาจะพาทุกคนไปพามินนะคะ ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะหนึ่งวันกันนะคะ ซึ่งเป็นวันแรกที่มินจะได้เจอเพื่อนๆและก็คุณครูนะคะ หลังจากที่เรียนออนไลน์ด้วยกันมาหนึ่งเทอมก็ มาถามความรู้สึกว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตื่นเต้นไหมที่ได้เจอเพื่อนนะคะ ก็ไปเลยค่ะ
แล้วก่อนฉีดวัคซีนพี่มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ก็ ดื่มน้ำให้มากๆนะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็งดออกกำลังกายค่ะ
แล้วพี่วินมีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่อว่าไมค์แล้วก็คิตตี้ค่ะ
แล้วอยู่จังหวัดอะไรบ้างคะ
มหาสารคามแล้วก็บุรีรัมย์
แล้วการฉีดวัคซีนพี่วินมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ดื่มน้ำให้เยอะๆค่ะแล้วก็พักผ่อน ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้างานกันเลยค่ะ
นะครับ รอให้เจอ ทั้งผู้ปกครอง และนักเรียนเต็มเลยนะครับ มีเด็กๆนั่งรอฉีดวัคซีนกันนะฮะ ก็เรียนออนไลน์กันมาเป็นเทอมละ เพื่อนเพื่อนๆนักเรียน ยังไม่เคยพบเจอหน้ากันจริงจังสักทีนะฮะวันนี้เป็นครั้งแรก ที่ เด็กๆจะได้เจอหน้าเพื่อนๆนะครับก็ตื่นเต้นกันอยู่บางคนก็ยังไม่เคยเจอกันเลย รอลุ้นอยู่นะครับว่าตอนนี้พี่มิ้น กำลังแบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อจะเจอเพื่อนอยู่ลุ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนซึ่งไม่เคยเจอเพื่อนเลย เหรอ ไปดิ ไหนเพื่อนอยู่ไหนลูก อันนี้คือ อาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับของ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับซึ่งเป็นที่ พระราชทานปริญญาบัตรหลังใหม่ของนิสิตมมสนะครับ อันนี้ก็จะรีวิวบรรยากาศให้ดูนะครับซึ่งวันนี้ พาน้องมิ้นมาฉีดวัคซีนในหอประชุมตรงนี้ครับบรรยากาศร่มรื่นและก็สวยงามมากนะครับ ช่วงที่นั่งรอพี่มิ้นครับ ผมก็ได้มานั่ง ชมบรรยากาศสวยๆนะฮะก็เลยอยากให้ คนได้เห็นนะครับ จอดรถรอครับคนเต็มเลยนะฮะ บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าจะเป็น เด็กนักเรียนม หนึ่งกับม สองนะครับ ช่วงบ่ายจะเป็นม สามกับม สี่ซึ่งวันนี้ก็ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะฮะ เด็กๆจะได้มีภูมิแล้วก็จะได้เปิดเรียนกันสักที นะครับช่วงนี้ก็นั่งรอไปยาวๆฮะ เราเพิ่งมาถึงนะฮะน่าจะ เที่ยงเที่ยงจะได้เสร็จไหมก็รอดูครับตอนนี้นั่งพักผ่อนรอ นะครับบรรยากาศดีมาก
หลังจากการฉีดวัคซีนมาพี่มิ้นมีอาการอะไรบ้างคะ
ก็ปกติค่ะ แล้วก็หมอให้นั่งรอประมาณสามสิบนาที แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
แล้วตอนนี้มีอาการเจ็บแขนไหมคะ
ยังไม่มีค่ะ ดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะว่า สำหรับเราอ่ะมันเป็นยังไงนะคะ เรานะคะโดยส่วนตัวเรา ตอนที่กำลังฉีดวัคซีนนะคะ โดยส่วนตัวเราไม่เจ็บนะ แต่ว่าคุณหมอจะให้ไปนั่งรอดูอาการนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ เพื่อให้ดูว่าเรามีอาการเวียนหัวหรือว่าอาการต่างๆที่ผิดปกติไหมนะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถกลับบ้านแล้วก็ไปเช็คดูอาการที่บ้านได้นะคะ โดยส่วนตัวเราไม่มีอาการอะไรเนาะ แต่ว่าหลังที่ฉีดมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็มีปวดแขนบ้างเล็กน้อยนะคะ สำหรับเรานะคะ คุณหมอบอกว่าถ้ามีไข้หรือว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถกินยาพาราเซตามอลได้นะคะ แล้วก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆเหมือนเดิมค่ะ โอเค บ๊ายบาย